ครับให้การสนับสนุน
ไฟนี้นี่ ก็ไปซ้อมอยู่ที่
นี่เป็นคู่เอกช่วงแรกของเรานะครับศึกเพชรยินดีจังหวัดภูเก็ต อีกสามสิบวิยกที่หนึ่ง
เบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครร่วมถึงกันสองปีสอบถามเพิ่มเติมโทรศูนย์
การก็ดุไปทีนึงแล้วครับอ่ายกสองต้องออกก็เยอะทำเป้าอยู่ครับอ่าเกี่ยวได้แล้วนี่ครับ
ให้เพชรส่องแสงนี่ออกแรงไปก่อนครับแต่ว่าต้อง
เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตราและผลิตขึ้นโดยคนไทยเพื่อ
ต้องทุ่มกำลังมากขึ้นครับขณะที่คนถอยนี่ก็มาครับหมัดหนึ่งสองเจอแข้งขวาไปแล้วต่อยหมัดเข้าหน้าครับ มีแข้งคืนมา
ลูกกอกเพชรบอกอยู่อยู่ใกล้ๆโดนซ้ายเกี่ยวก็คืนมา
แต่เชื่อว่าลูกกอกเพชรบอกว่าแค่นี้เนี่ยทนไหวเดินเข้าไปครับแข้งขวาอัดลำตัว แต่มีแข้งคืนครับจะเกี่ยวไม่ลงครับแต่ว่าแม่
เพชรส่องแสงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอาเอาแม่ แม่เอาเมาโอ้ยเมาเมาเมาโอ้ยตอนนี้กับบริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ศูนย์ สอง หก เอฟ Global Food Solution จำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี ทู ห้า จี ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์บริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิและเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับ
มวยนี่เฉียบสวยงามมากครับแต่เก็บไปนี่ครับ
อืมนี่ครับแม่สายหน้าสายหน้าโดน
เกี่ยวหน่อยครับซ้ายมาดูดูจะเอาเกี่ยวได้โอ้ยโดนแข้งขวาเกี่ยวได้สวนหมัดมาแข้งไปแล้วก็มาหา
ผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยล
เปลี่ยนเกมแล้วล่ะครับ ยกนี้ต้องเดินเพราะว่าแล้วก็เพชรบึงการเจอกับสามสิบล้านแล้วครับเพชรสองแสง ลูกกอกเพชรก็เนี่ย
วันนี้ปวดหัวแล้วครับว่า
ไปอย่างสวยงาม